ครับ วันนี้มาแนะนำ เครื่องทำกุญแจ VDI Max ซึ่งปกติเราใช้กัน ประจำอยู่แล้วสำหรับช่างที่ทำกุญแจ Emo Chip คือเครื่องอ่านชิป Copy Chip นี่ครับ สร้างรีโมทจูนรีโมทเช็คคลื่นมาตรฐานเป็นภาษาไทย เมนูนี้ ตอนนี้มาแนะนำเมื่อเราทำจนเข้าใจเราอยากทำกุญแจลูกหาย ครับ ก็ใช้เครื่องเดิมครับ แต่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมคือปลั๊กบลูทูธตัวนี้ 1 ตัว ก็จะมีหน้าให้เลือกหน้านี้ครับ เปิดเข้าไปก็จะมีการ นี่ครับทำลงโปรแกรมเหมือน เครื่อง X300 แหละครับ มาตรฐาน standard ก็คือทำกุญแจพื้นๆทั่วไปทำได้หมด กุญแจหายหมด จะทำเพิ่ม การลงกุญแจรีโมท ครับสำหรับปลั๊ก OBD เนี่ย เน้นการ มาตอบโจทย์ตัวนี้ก็คือเราลงทุนซื้อเครื่องตัวนี้แล้ว เราก็ไปต้องซื้ออันนี้ไปไม่ถึงหลักหมื่นก็คือ ถ้าเราไปซื้อเครื่องเชื่อมต่อ หมื่นกว่าบาทก็ลงทุนเยอะ อันนี้ จะถูกกว่า เอามาใช้ตอบโจทย์อย่างกรณีเงี้ยปกติเรา ทำรีโมทหรือ อาจจะใช้สูตร manual ได้ แต่กรณีอย่างรถ Honda นะครับชิป on board ใช้สูตร manual ไม่ได้ก็ต้องใช้เครื่องตัวนี้ใช้ปลั๊ก OBD นี้ต่อก็จบครับ หรือ Hyundai H1 สร้างด้วยรีโมท สร้างด้วยเครื่อง VDI เป็นรีโมท VDI ได้ แต่มันก็สั่งงานที่รถไม่ได้ ก็ต้องใช้ เครื่องตัวนี้ในการลงโปรแกรม Honda กดปุ่ม Start ก็เช่นกัน มีรีโมทซื้อมา จะทำรีโมทให้ลูกค้า เพิ่ม ก็ต้องใช้ตัวนี้ทำหายก็ใช้ตัวนี้ Toyota กดปุ่ม Start ทำเพิ่ม ครับ ใช้ปลั๊ก OBD ได้จบ เนี่ยครับก็คือส่วนที่มาเพิ่มเติมสำหรับอุปกรณ์ ทำกุญแจ ที่ช่วยให้ช่างกุญแจที่จะทำกุญแจ Emo Chip ต่อยอดจากเครื่อง VDI Max ได้ มันจะต่างกันนะครับ VDI Max จะเป็นรูอย่างนี้ ถ้า VDI Pro ก็จะเป็นชุดของมันใช้เป็นสาย แต่ก็มีความโดดเด่นต่างกันทั้งสองอย่างนิดหน่อย ซึ่ง ก็ไม่มากอะไรครับ สนใจสั่งซื้อก็โทร 0837013133 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ